สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำถนนทางเดินนะคะที่ ตั้งอยู่บนเนินที่มีความซับซ้อนนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็จะ เริ่มต้นด้วยโปรแกรม Autocad นะคะก็คือการเตรียมไฟล์นะคะ แล้วก็เราจะ import ไฟล์จาก Autocad เนี่ยเข้าไปสู่ Rhino นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟล์ที่เราเนี่ยได้เตรียม ตัวเส้น contour นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวถนนที่เราต้องการจะทำนะตัวนี้จะเป็นไฟล์ตัวอย่างที่ชีราจะทำแนวถนนนะคะมาแล้วก็เป็นแนวทางเดินเล็กๆนะคะทำมาไว้เพื่อที่จะได้เห็นว่า ในส่วนของตัวถนนที่มีความซับซ้อนเนี่ยสามารถวางบนเนินแบบนี้ได้นะคะ ในส่วนของเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเส้นขอบเขต boundary ของพื้นที่นะคะส่วนเส้นสีเทาจะเป็นเส้น contour นะคะซึ่งเส้น contour เนี้ยจะเป็นเส้น contour ที่ชีรายังไม่ได้มีการ grading นะคะจะเป็นเส้น contour landform เดิมเลยนะคะ แล้วก็เส้นสีเหลืองจะเป็นเส้นถนนแล้วก็ทางเดินทั้งหมดนะคะ โอเคนะจากนั้นเราจะเปิดไฟล์ Rhino ขึ้นมานะคะเปิด Rhino ขึ้นมาแล้วเราก็ทำการ import นะไฟล์ ตัว Autocad เข้ามานะคะ แล้วก็ทำการตั้งค่า unit ที่เราต้องการจะเขียนนะจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่ Ctrl F1 นะเพื่อที่จะเข้าไปที่หน้าแปลนนะ วิธีการครั้งแรกเลยนะเราจะต้องทำการเช็คก่อนว่าเส้น contour ของเราเนี่ยมันมา จบกันตรงที่แนวขอบ boundary หรือเปล่านะคะ ทั้งหมดเลยนะจริงๆเราก็ต้องเช็คตั้งแต่ Autocad แล้วนะแต่ว่าเพื่อเป็นการ recheck อีกครั้งนะก็ อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะจากนั้นนะเราไปที่ Ctrl F4 นะเพื่อที่จะกลับมายังหน้า Perspective นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะเราทำการแยกเส้น contour กับเส้นถนนออกจากกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะทำเส้น reference ไว้ก่อนนะว่าเราจะดึงขึ้นไป 10 แล้วก็จะห่างออกไปอยู่ที่ 50 นะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาสนใจที่ตัวเส้น contour ก่อนก็คือเราจะมาปั้น contour ของเราก่อนนะให้เกิดฟอร์มก่อนเราก็อาจจะทำการลบเส้น boundary ออกไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าในที่นี้เนี่ยไม่ได้มีการใช้งานนะคะ โอเคนะจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ ดึงระดับค่า contour interval ของเรานะคะว่าจะมีระดับความสูงของเส้น contour เนี่ยห่างกันทุกๆกี่เมตรนะสำหรับใครที่มีเส้นค่าระดับมาให้แล้วก็สามารถดึงตามเส้นค่าระดับได้เลยนะสำหรับของชิล่าเนี่ยจะดึงให้เส้น contour เนี่ยห่างกันทุกๆ1เมตรนะ เราก็ทำการดึง ทุกเส้นเลยนะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเช็คนะคะว่าเส้น contour เนี่ยได้ ระดับตามที่เราต้องการหรือถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลุมนะคะแล้วก็ใช้คำสั่ง loft นะคะเพื่อที่ เราจะสร้าง surface ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะเห็นแล้วนะคะว่าเส้น contour ของเราเนี่ย ได้รูปฟอร์มของเนินออกมานะคะเป็น 3D เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะกลับมาที่ตัวของถนนนะคะเราจะดึงเขากลับมาในแนว reference เดิมก็คือเมื่อกี้ -50 นะคะ ก็อันนี้จะต้องจำ reference ไว้ด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยถ้าผิดพลาดเนี่ยอาจจะงงกันได้เพราะว่าหา reference ของตัว contour ยากนะคะ โอเคนะคะจากนั้นเดี๋ยวเรากลับไปเช็คที่ Ctrl F1 ก่อนอยู่ที่หน้าแปลนนะคะว่าวางในตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการในการทำถนนเนี่ยให้วางอยู่บนเส้นเนินนะคะใน Rhino เนี่ยนะคะทำได้ง่ายมากนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องกรุ๊ปนะคะหรือว่า ใช้คำสั่งสร้าง Surface ใดๆเลยนะคะให้เรา ไปที่หน้าแปลนนะคะก็คือ Ctrl F1 นะคะ จากนั้นนะคะ วิธีการนี้นะคะเราจะใช้คำสั่ง split นะคะในการที่จะ ตัดเส้นถนนออกจากแนวเส้น contour นะคะถ้าใครที่มีหลายเส้นเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะคะเราก็อาจจะต้องเหลือเส้น contour แบบนี้ไว้เพื่อที่จะต้องทำการติ๊กเขาให้ได้นะเพราะว่าบางทีเรา split แล้วเนี่ยเส้นที่อยู่ในเส้น contour เนี่ย บางเส้นเราอาจจะมองไม่เห็นเวลาที่เรากดคำสั่ง split นะคะก็อาจจะต้องมีจุดที่มันเหลือเอาไว้หน่อยจุดที่มันยากๆที่เรามองไม่เห็นก็อาจจะต้องโฟกัสกับเขานิดนึงนะคะ ไม่งั้นเราจะต้องตัดหลายครั้งนะคะ โอเคนะคะจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง split นะ enter นะคะแล้วก็คลิกที่ ส่วนที่เป็น surface ของเนินนะที่เราต้องการจะตัดแล้วก็ enter นะคะ จากนั้นเราจะมาคลิกนะที่เส้น contour ของเรานะในกรณีที่เรามีเส้น contour หลายเส้นเราจะต้องกด shift ไปด้วยนะ ลากไปเลยนะ แบบนี้นะคะจากนั้นเรากด enter นะ เรามาเช็คนะที่ Ctrl F4 เมื่อกี้มองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวเรามาคลิกเช็คดูนะคะเราจะเห็นว่ามันเกิดแนวตัดแปลกๆนะคะเราก็เห็นแนวตัดถนนเราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับให้เป็นแบบ render นะคะ เดี๋ยวอาจจะลองดูว่าไหนที่ดูง่ายที่สุด แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เส้นเราเป็นสีขาวอยู่นะคะ โอเค ก็จะปรับเป็นแบบ เรเทหรือเปล่า ก็ลองดูนะคะว่าเป็นสไตล์ไหนที่มองเห็นง่ายที่สุดนะคะเดี๋ยวฉันจะปรับเป็นแบบ render นะคะเหมือนเดิม โอเคนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะคะว่า ตัวแนว contour ของเราเนี่ย ถูก cut ทิ้งไปนะคะกลายเป็นเส้นถนนที่เกิดขึ้นมาแบบนี้ นะคะโอเคนะจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปปรับในส่วนของตัว เส้น ทิ้งไปก่อน นะคะ ปิดเส้นเราไม่เห็น <laughs> ไม่เป็นไรโอเคถ้าอย่างนั้นเราไม่ปิดนะทีนี้ เมื่อเราได้เส้น surface แล้วเนี่ยบางคนอาจจะเอาไปใช้ได้เลยก็ได้นะคะในกรณีที่ตัวแนวถนนเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะเป็นดินหรืออาจจะเป็นกรวดนะคะเราก็สามารถเปลี่ยน material ได้เลยนะคะแต่ในกรณีของชิด้าเนี่ยเราจะทำ depth ของตัวถนนนะอันนี้เราจะเกิดเส้นแปลกๆนะจะมีเนินแปลกๆเกิดขึ้นอยู่นะเพราะว่าเราทำ contour มาแบบ ไม่ได้คิดเรื่องของระดับอะไรมาเลยนะ เราทำการคลิกที่เส้น surface นะฮะแล้วก็ทำการ extrude ได้เลยนะฮะเป็น extrude surface ในกรณีที่เส้นมันมีการ cut เยอะๆจากเส้น contour เนี่ยเราอาจจะต้อง กด shift เข้าไปด้วยแล้วก็ กดทุกเส้นนะฮะที่เขาโดน cut ไปนะฮะ แบบนี้นะ เมื่อเราเช็คแล้วว่าทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็ enter นะฮะ แล้วก็ดึงระดับถนนที่เราต้องการได้เลยนะสมมุติว่าชิระจะเอาเป็น10 เซนนะ จากนั้นเราจะเห็นแล้วนะคะว่าในส่วนของตัวถนนเราเนี่ยมันจะเกิด เป็นเหมือนกับเป็นความหนาของพวกแอสฟัลต์หรือเป็นพวกคอนกรีตนะเกิดขึ้นนะอันนี้มันจะมีจุดที่ มีความเพี้ยนๆด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับแนวเส้นถนนหรือเส้น contour ของชิด้าเนี่ยมัน cut กันแบบ มี depth แปลกๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ระดับของตัว contour มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ก็ น่าจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องเคลียร์เส้น contour ให้ถูกต้องแล้วก็เส้นถนนให้ถูกต้องก่อนนะ โอเคนะคะจากนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าในส่วนของตัวถนนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะคะ ก็ใช้แค่คำสั่ง split คำสั่งเดียวนะคะแต่หลักๆเนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องเคลียร์เส้น contour แล้วก็เส้นถนนออกมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวงานนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่กดไลค์กดชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ